นี่นะคะก็คือบ้านในนครเป็น boutique hotel ที่สามารถเข้ามาพักได้ค่ะ
ค่ะก็เป็นอาคาร100 ปีนะคะ ที่ได้รับการ renovate ใหม่ค่ะ
ก็คือจุดประสงค์ก็คืออยากจะให้อาคารเก่าเนี่ยแทนที่จะเป็นอาคารเก่าเฉยๆก็ถูกปรับใช้ให้เป็นการใช้งานใหม่นะครับ ให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา แล้วก็ปรับปรุงโดยเอาเข้าของเดิมซึ่งมีอยู่แล้วในบ้าน จำนวนหนึ่งเสร็จแล้วก็ของที่สะสมมา หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกจานพวกโคมไฟ chandelier อันนี้เป็นของสิ่งใหม่ที่เอาเข้ามาตกแต่งผสมผสานกันไป ซึ่งมันไม่ได้ขัดแย้งหรอกกับสิ่งเดิมเพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้มีสไตล์ที่จำเพาะมันอยู่ที่เราว่าจะเอาสิ่งที่เรามีมาประกอบกันยังไงให้ไปดูเข้ากันนะครับก็มีเจ้าของบุคคลสำคัญของเมืองหลายท่านเคยอาศัยอยู่ที่นี่ปรับปรุงบ้านเรื่อยๆมาให้ดูทันสมัย จนดูด้านหน้าปัจจุบันอาจจะมองไม่ออกว่ามัน100 ปีแต่โดยโครงสร้างของอิฐของอะไรพวกนี้อิฐที่เห็นก็คืออิฐเก่าทั้งหมดเลยครับ
ครับนี่ครับจะเป็นร้านอาหารโรตีแกงไก่ในสวนนะครับผมที่มีเจ้าของเดียวกับ hotel นะครับผม มีเครื่องหมายฮาลาลนะครับอิสลามทานได้พุทธทานดีครับทานได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ตรงข้ามบ้านในนครก็จะมีร้านชื่อลาตีนนะคะ
ขาย
พวก
พวก
เครื่องสานแล้วก็มีหมากใช่แล้วก็มีหมากหลุมด้วยค่ะ
มาซื้อไป
มาซื้อ
เป็นของฝาก
มาซื้อของฝากกันได้เยอะๆนะคะ มาช่วยอุดหนุนคุณยายค่ะ
ตั้งแต่ปี24เนาะ แต่ก่อนอยู่ตรงโน้น
อ๋อค่ะ
ย้ายมานี่ ตรงโน้นโรงเรียนก็เช่าใช่ไหม
นี่คือโจ๊กนะคะ แล้วก็ชาเย็น
ครับสำหรับวันนี้ก็มากินคือต้มยำน่องไก่ครับ ดูน้ำสิครับดูน้ำเนี่ยโอ้โหน่ากินมาก อร่อยมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านไอติมโคมนะครับนี่ได้ไอติมแล้ว เป็นไอติมธรรมดาครับไม่มีไข่ครับ นี่ครับขับโตโต
เป็นยังไง เป็นยังไง
ไม่หวานไม่หวานมากนะครับ มีผงเขาเรียกอะไรอ่ะ โอวัลตินกำลังกลมกล่อมครับกลมกล่อม สำหรับใครที่ผ่านมาก็แวะมาชิมได้ครับ
เต็มปากเลยค่ะ ได้ของฟรีด้วยนะจ๊ะ อร่อยนะ
นี่ครับลูกชิ้นทอดนะครับ อร่อยมากมากนะครับ ของร้าน ไอติมโคมนะครับ มากินกันเยอะๆนะครับ